สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นของวันที่ 9 มิถุนายนนะคะ ตอนนี้เรากำลังเตรียมจะส่งสินค้าค่ะ วันนี้แพ็คคู่ ช้างส้ม L4508 ปลายทางเมืองเพชรบูรณ์ขนุนพีน้ำเงินนำซับ AT 5520 ปลายทางจังหวัดสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่นะคะ รอบนี้เราใช้บริการทีมงานของ VN Service ค่ะ เป็นรถขนส่งแบบสไลด์ออนนะคะ พี่ตู่และพี่ต้องมาขึ้นสินค้าเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้พี่ตู่นะคะพี่ต้องเนาะ ตัวนี้ L4508 นะคะ เตรียมส่งที่เมืองเพชรบูรณ์นะคะ ทางร้านของเราต้องขอขอบพระคุณคุณพี่กิตติศักดิ์และครอบครัวมากๆ ไว้วางใจแวะมาเลือกซื้อสินค้าเมื่อช่วงบ่ายนะคะ ส่วนตัวนี้พี่น้ำเงินนำซับอิเซกิ AT 5520 ปลายทางอยู่ที่เมืองสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่นะคะคันนี้จองจบกลางอากาศด้วยนะสำหรับอิเซกิ AT 5520 คันนี้ค่ะ ทางร้านของเราต้องขอขอบพระคุณ คุณอาสมพรและครอบครัว จากเมืองสุรินทร์มากๆนะคะ ไว้วางใจโอนจองมัดจำมานะคะสำหรับคันนี้นะ พรุ่งนี้นะคะปลายทางเมืองสุรินทร์และเมืองเพชรบูรณ์รอรับสินค้าหน้าบ้านได้เลยนะคะ ซื้อสินค้าล่าลาวปลอดภัยได้สินค้าชัวร์ค่ะ คุณลูกค้าท่านใดมองหารถแทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วง สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ